ให้ทำแบบนี้สิงานคุณถึงจะเป็นระบบ เวลาคุณทำงานอะไรสักอย่างขอให้คุณเก็บเป็นโฟลเดอร์งานนั้นไว้ ว่าอันเนี้ยสำหรับการทำรายงานนะ อันเนี้ยสำหรับการประเมินน้องๆนะ คุณจะต้องมีโฟลเดอร์เก็บไว้ อย่าทำแบบเอ้ยทำครั้งนี้ไม่เป็นไรปล่อยเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาทำใหม่ อย่างนั้นคุณจะหาข้อมูลย้อนกลับไม่ได้ ในกับแผนกตัวเองก็เช่นกัน ถ้าคุณเป็นผู้บริหารผู้จัดการอยู่ตอนเนี้ย เวลาน้องๆเขาทำอะไร คุณควรจะให้เขาสร้างโฟลเดอร์เป็นอันกลางไว้เลย1อัน แล้วเวลาปีนี้ทำอะไรได้ก็ให้เอาเข้าไปอยู่ในนั้น ปีหน้าทำอะไรได้เข้าไปอยู่ในนั้น มันจะได้เป็นเรื่องเดียวกัน อย่างเช่นเรื่อง ISO ก็ตาม ก็ตั้งเป็นโฟลเดอร์ ISO ไว้ มันจะมีฟอร์มอะไรเกี่ยวกับ ISO ก็อยู่ในนั้น มันจะมีคาหรือมีอะไรเกี่ยวกับ ISO ก็ให้อยู่ใน ISO นั้น ทำเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ มันจะทำงานเป็นระบบมากขึ้น อย่างครูอยู่หลายๆบริษัท ครูก็สร้างโฟลเดอร์ให้น้องๆทำนะ บางทีมีขอของขวัญกับซัพพลายเออร์ตอนสิ้นปีอย่างเงี้ย ครูจะต้องมีทำรายงานเอามาดูว่าเจ้าไหนควรขอไม่ควรขอ ครูจะสร้างโฟลเดอร์เลย อันเนี้ยสำหรับการขอของขวัญประจำปี ปี 2565 256 ครูก็จะใส่ไปในนั้น ใส่ไปในนั้น ให้รู้ว่า อ๋อ ไอ้ตรงนี้มันอยู่อย่างนี้ พอเวลาใครจะมาทำต่ออย่างเงี้ย เราแค่บอกไปว่า เฮ้ย ข้อมูลของปีเก่าอยู่ในนั้นนะ ไปดูเป็นตัวอย่างได้เลย มันจะง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องเอกสารที่อยู่ภายในแผนกเรา มันมีเยอะหลายตัวใช่ปะ ไม่ว่าจะเป็น PR PO ประเมินผู้ขาย รายใหม่ประเมินผู้ขายประจำปี Defect Report Memo แก้ไขเปลี่ยนแปลง มีเต็มไปหมดเลย อันเนี้ยคุณก็ต้องทำเป็นทะเบียนเอกสารเก็บไว้นะ ให้ทำเป็น Excel เก็บไว้ ฟอร์มที่1ที่2ที่3ที่4 มันชื่ออะไร ใครเป็นคนจัดทำ แล้วเก็บที่ไหน เก็บเป็นระยะเวลากี่ปี คุณต้องทำแบบนี้ เพื่อที่มันจะได้ตรวจสอบง่าย เพื่อที่ว่าเวลาคุณจะแก้ไขฟอร์มอะไร คุณจะได้รู้เลยว่า อ๋อ เรามีฟอร์มนี้ แล้วเราต้องการแก้ไขแบบนี้ มันแก้ไขไปครั้งที่1แล้ว ครั้งที่2แล้ว เราก็ต้องมีระบุให้ชัดเจน แบบนี้มันคือทำงานเป็นระบบ แล้วเวลาใครมาสานต่อจากเราอ่ะ มันจะง่าย เราจะอธิบายได้ง่ายด้วย แล้วการเก็บข้อมูลมันก็จะง่ายด้วย ไอ้เรื่องทะเบียนเอกสารเนาะ ครูจะมีเป็นแฟ้ม1แฟ้มเลยนะ สำหรับทะเบียนเอกสารครูก็มันจะมี revise ครั้งที่1ที่2 3เนี่ย ครูก็จะเก็บการ revise นั้นในแฟ้มนั้นเสมอ ครูจะเขียนว่า เป็น ISO เขียนว่าการเก็บเอกสาร ตอนนั้นบริษัทมี ISO ใช่ปะ มันก็มีผลในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ครูก็ทำเป็นแฟ้ม ISO แล้วก็เกี่ยวเรื่องเอกสาร ก็จะเก็บไว้ในนั้น ให้มันดูง่าย นอกจากเก็บเป็นโฟลเดอร์ในคอมแล้ว เราก็เก็บใส่ในแฟ้มด้วย ตัวไหนที่มันจะต้องเก็บใส่ในแฟ้มก็ใส่ในแฟ้ม แต่ถ้าอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องใส่ในแฟ้มก็สร้างในโฟลเดอร์ แล้วก็แชร์ให้ในแผนกของเรารู้ว่า เฮ้ย ไองานนี้มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยเพื่อความง่ายในการทำงาน อย่างใบเสนอราคาก็เช่นกัน ครูก็จะสร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้เลยนะว่าบริษัทนี้ มีใบเสนอราคามาให้เรายังไงกี่ใบ แล้วก็ไปสร้างปีอยู่ในโฟลเดอร์นั้นด้วยซ้ำไอ้เรื่องพวกนี้ครูสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างเนาะไอ้เรื่องการ control form การจัดระบบระเบียบให้มันทำงานง่าย อันนี้เป็นหนึ่งส่วนในนั้นที่ครูสอน ซึ่งในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างมันเป็น master course มันมีหลายเรื่องราว มันไม่ใช่แค่การเซตระบบ set flow ให้มันถูกต้องให้มันใช่ตาม ISO หรือตามตลาดหลักทรัพย์ มันมีทั้งการวางแผน การทำ purchasing plan การบริหารงานจัดซื้อ การทำ cost saving การบริหารความเสี่ยง โอ้ ในนั้นมีครบเครื่องในเรื่องงานจัดซื้อเลย คุณเข้าไปเอาความรู้ในนั้น ในนั้นครูไม่ได้สอนแค่วิธีการอย่างเดียว ในนั้นครูมีของจริงให้คุณไปใช้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวก รายงาน ไม่ว่าจะเป็นพวกสัญญาซื้อขาย หรือว่า agreement contract พวกเนี้ย หรือนโยบายจัดซื้อมีในนั้นหมดเลย มีของจริงให้คุณไปใช้งานด้วย ในนั้นจะเป็นการเรียน ออนไลน์ เรียนใน Facebook กลุ่มลับ ครูอัดเป็นวิดีโอสอนไปแต่ละบท แล้วไอ้ฟอร์มต่างๆอ่ะ ครูจะแชร์ให้คุณโดย Google Drive คุณก็ดาวน์โหลดออกมา ฟอร์มมันเยอะมาก ครูไม่สามารถเอาไปใส่ ใน Facebook กลุ่มนั้นได้ เพราะไม่งั้นคุณจะตาลายดูไม่รู้เรื่อง ครูเลยต้องแชร์เป็น Google Drive ให้คุณแล้วคุณไปดาวน์โหลดออกมา มันเหมือนเป็นเอกสารการเรียนการสอนเป็นฟอร์มจริงที่ใช้ คุณไปเอาความรู้ซะ หลายๆคนที่เข้าไปเรียนในนั้น มันช่วยเขาได้เลย เพราะบางคนนะเขากำลัง เข้าตลาดหลักทรัพย์กำลังจะมี ISO มันย่นระยะเวลาในการทำของเขามาก feedback มาหาครูครูมันใช้ได้ในนั้นทุกอย่างที่ครูทำคือของจริงที่ครูเคยใช้ครูมา adapt ครูเอามาทำให้คุณไปใช้ได้เช่นกัน มันใช้ได้ทุกบริษัทนะ ไม่ใช่แค่เฉพาะธุรกิจอสังหาหรือโรงไฟฟ้าหรือว่า โรงงานที่ผลิตพวกรองเท้าอะไรที่ครูเคยอยู่มา มันไม่ใช่แค่นั้น มันใช้ได้ทุกธุรกิจ คุณอยู่ธุรกิจอะไรอ่ะ มันเป็นฐานให้คุณได้เลย ครูขอให้คุณเรียนรู้ แล้วเติบโตเนาะ ครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ